ความเฮีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง RRF รุ่งเรืองฟาร์มนะครับ อยากจะบอกว่าลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะครับ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วครับรอบนี้ครับ
ต้องรอบหลัง จะหมดแล้ว มาเช้าไม่ได้เลย
ยามจั่งซี้อยากมีจักสองฟาร์มสามฟาร์มเลยเนาะ ขายแต่ขี้ก็พอแล้ว
ถ้ามันได้ ถ้ามัน
อ้อยมันเป็นราคาเด้ ตันละ 1,400 พุ้นนะครับ
โอ้ย จริง
เก็บแล้วโดนๆ จั่งได้มาเฮ็ดเนาะ ก็ 40 กว่ามื้อ
ยกเสาพุ้นน่ะ เสาเราก็ต้นหมื่นร้อยกว่าเลย ไปหามันบ่เจอ
เป็นหยังคือนั่งเอามาส่งเด้อ
เหลืออยู่ 16 ต้น
ผู้ใดคือนั่งเอามาส่งเด้อ
เอาเหลือ ไปเร็ว
โอ้ย ตอนแรกว่ามันสั่ง 200 บัดนี้มันเอามาแล้ว 150 บ่แม่นเด้อ
ไม่
150 บัดนี้เขาสั่งตัดเหลือเมตร 50 เลย
ว่าเขาใส่ เขายัน เขายัน แล้วก็
โอ้ย แสดงว่าอีก 16 ต้นก็พอ
เหลือ 16 ต้น เหลืออยู่หั่น มาแถวนี้ มัน 25 ต้น แต่เลยมาหาเกียงเลย เขาตัด
เขาว่าบ่ต้องฟ้าวมาดอก ผู้ล้อมล่าวางทีเนาะ
ล่านี่ล่ะ
แหม คือว่าเจ็บคิงกันน่ะ
เจ็บก่อนใจอยู่
<laughs> เสานั่นมันมีอยู่ แต่ว่า เอามา ถ้ารอเสาอัน เดี๋ยวมาพร้อมกันนะ เดี๋ยวมันยังก็ดูเถอะ
ก็ว่าคือทำเบิ่งๆ เลย ยามเวลาพักผ่อนก็ใส่พุ่นแล้ว
โอ้ย ก่อขี้ไก่ให้มันเลี้ยวนั่น พอดีแหละ ก่อขี้ไก่แล้วอ่ะ
ไก่แล้วยังไง อย่างว่าบ่ผ่านก่อนจะอัดประตูไว้เนี่ย
ลวดหนามโลดติเดี๋ยวนี้
ลวดหนามนี่ล่ะ
ล้อมโลดติ ล้อมลวดหนามโลดติ
ว้า
นั่นแหละแล้ว
ปล่อยมันพันอยู่หั่นล่ะ ย่างหาไปหามางัวอยู่หั่นล่ะ นี่เลย คุณยิงแพ้ขึ้นเนาะ คุณยิงแพ้ขึ้น
นี่ได้นี่ติเนี่ย
เออ
นี่ติได้มื้อเนี่ย คือเนี่ย
นี่แหละเนี่ย นั่นต้องว่านี่ ต้องออกมา
เออ บ่ต้องไปล้อมดอก กอกขี้ไก่แล้ว ต้องไปล้อมพอดีแหละ
จะฝังมันแล้ว ฝังมันแล้ว จังมันล้อมอย่างนี้
เออ
ฝังมือ บ่พอครึ่งมือไปแล้ว
เฮ็ดกอกขี้ไก่นี่ก่อนน่ะ มันต้องรอเสาประตูนั่นแหละมึง
ตัวสองตัวนี่คือว่ามีอยู่น่ะ
เอามาเลยว่าซั่นน่ะ
เอามาเลย แต่ว่า
มันบ่ได้ฝากเหล็กดิ มันต้องฝากเหล็กนะว่าเสาประตูอะ แม่นว่าซั่น
หูน้ำก็ได้หู ต้องฝาก
บ่มีแล้ว
น้ำก็ได้
นั่นแหละก็เลยว่าสิ
เอากัน
เขาสิเทมื้อนี้ล่ะฝากเหล็ก
ฝากเลี้ยงไว้นะ จอดใส่นี่บ่นั่น
ก็สิ ฝากเหล็ก นะฮะ2 เมตร เราก็สิ เฮ็ดเสาอั่น หนา45เอ้ยเมตร50 จักต้น 15ต้นติ
ต่อไฟไก่ เอ๊ะ
หนาเมตร50ไหม
15ต้น
15ต้น แผงหนึ่งพอดีแหละ
ก็สิเขาแก่หันหลายแก่ แก่มันแก่สองต้นสองต้นเนี่ยตั้งแก่
มื้อนี้มื้ออื่นพอดีละ มื้ออื่นเอามาส่ง
ประกอบของสมุนไพร10ชนิดยาแคปซูลสมุนไพรตรา DLC ได้รับการขึ้นทะเบียน
กวากกับเมียอุ้ย
จากสำนักงานคณะกรรมการ
โอ้ย
ว่าไปน้ำก่อไปน้ำกันได้ตัว ตั้งนายพนังอันนี้ QC มาจมให้เลยยังอยู่บ่ได้งานนี่
DLC สอบถาม
มาจะขั้นหน่อย
อีกขั้นหนึ่งครับ
065 237 2687 065 237 2687
มันคือน้ำมันจะเขาสวยแหมส่วนว่าแล้ว
ทรมาน
ว่าทั้งนั้นทั้งนี้แล้ว
ก็โอยโอ้ยบิดทิ้งตีงทิ้ง
ออกเลยบ่ได้ขนออกดอกบ่ได้ขนออกไปพุ่นดอก
หลาย
เขาสิมาเอาอยู่ฟาร์มนี่แหละ
เบิดแล้วตั้งแต่ตอนลอยมันเบิดแล้ว
กับหลาย
นี่ว่าไปแล้วนี่
นะอันโรคเจ็บโรคปวดนี่คุณว่าจังสี่เนาะเนี่ยนะสาวบางตูมียาดีมาฝากเด้อคุณพ่อคุณ
โอ้เฮ็ดง่ายตัวละปุ๊บปั๊บปั๊บตัดจักบาท
เองทุกข์ทรมานเพราะความเจ็บปวดอยู่เลย
ไม่ได้ง่ายเลยล่ะ
ยาสมุนไพรแคปซูล DLC บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายแก้
สองแล้วจักบาทก่อนเดี๋ยวมาแรกนี่มากอก
สมุนไพร10ชนิดนะคะ
2 บาท
เป็นเถาวัลย์เปรียง
นี่ลงไว้แท้ขึ้นแหน่ตะหมูยังแพงเนาะ
เป็นยังไง
กำลังหนุมานกำลังเสือโคร่งกำลัง
ขึ้นจะได้มาถึงแค่หมูตะไคร้ได้ถึงเปลือก
นั่นน่ะขี้ไก่ก็ขึ้นคือกันตัว
นะคะสมุนไพรแต่ละชนิดประโยชน์เยอะเยอะทั้งนั้นนะคะหนึ่งกล่องบรรจุ10แคปซูลราคา
เยอะเลยไม่เรื่อย
กล่องสีเขียวเด้อพี่น้องแจ้งเลขทะเบียน
ไม่เขาเป็นดุน
465
เดี๋ยวจะไปซื้อพัวใหม่มาให้อีกพัวนี้ให้ดามเซลบ่ครับนี่
สำหรับท่านใด
ที่นี่มู
ปวดขาปวดแข้ง
ฮะ
นี่ว่าหนึ่งเอาใส่ว่านี่มาผูกคู่กัน
เขาซื้อมาใส่
ผมมีด้าน
นะคะอา
เขาว่าจากบุรีรัมย์
เนี่ยเกิด
มันมีดามบ่
ทุกคน
บ่เรื่องโตเลย
ไม่ใช่เอาอันบ่
เกิดจากสาเหตุการ
ไม่หา นี่ด้ามยื่นตัวนี้แหละด้ามตัวนี้ใส่มัน
การออกกำลังกายนะคะหรือว่าพลิกเที่ยงซื่อๆนี่กับพิษเส้น
ขุดเส้น
พลิกเอ็น
ผมไปหาอยู่มื้อนั้นอยู่สกลบ่เห็นตั้งเข้ากลับบ้านแล้วเนาะผมไปบ่ายพุ่นเนาะ
มีสองอันนี่สองอัน
ทานเลยค่ะยา
บ่อยผมซื้อมาอยู่มื้อนั้นไว้สกล
DLC นะคะตอนเนี้ยกำลังขายดีค่ะ
อันนี้ครับ
แม่เราซื้อไปกินแล้วว่าโอ้ยอีแม่ก็เศร้าปวดเด้
ให้มันดีกับอันนี้ครับเราไปทำไก่เลยเหรอครับมันจัง
อีพ่อถามว่า
บ่ได้เปลียงพัดลมครับ
เราจมมาปวดนั่นปวด
ปิดไก่ครับ
สิบอกให้
เอาขี้ไก่ออกหมด กันเฮาอัน
DLC บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ย
แต่เฮาอั่นเอาไก่ออกแล้วมากรอกแต่ขี้ไก่มันก็ได้เปิดพัดลมถิ่ม
นะที่สาวบางปุ่มเว้าอยู่ซุมือขายอยู่ซุมือเนี่ยไปซื้อมากินเด้อเพิ่นว่าเด้พี่น้องขอบคุณ
เปิดไฟที่เอา
เปลืองไฟครับ
หลาย นะสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอามิตรหวานแฟนเพลง
มันก็สิกรอกให้มันแล้วพร้อมกับจับไก่แล้วนี่นะนี่
นะที่ ไว้วางใจให้ยาสมุนไพรแคปซูล DLC บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ย
หลังไงหลังจะมือของมือเลย
<laughs>
นะอยู่คู่กับคนในครอบครัวของท่าน เจ็บเมื่อไหร่ปวดเมื่อไหร่พี่น้องขาอย่าปล่อยให้ความเจ็บความปวดมันทำให้ท่านถูกทรมานต่อไปเลยนะคะสั่งซื้อไปรับประทานค่ะยาสมุนไพรแคปซูล DLC
นี่แหล้วคันเอาคนเฮ็ดมันก็ทำความสะอาดไปพร้อมเหลือหน่อยๆนึงเนาะ
อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะขายดีจริงๆ
ถ้าเอาเครื่องมาเฮ็ดมันก็
ไม่เอง
นะ
เก็บหลาย
เครื่อง
หรือว่าสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายจังสิกระแจงเข้ามาเด้อพี่น้องนะคะซื้อง่ายขายคล่องนะคะ
เด็กไม่เอาเสียไม่แล้วไปเลยอยู่เมืองเก่า
065 237
อืม
มัน
นี่แหละเฮ็ดเองผู้เดียวบ่มีคนจับกระสอบให้นี่ก็ตั้งไว้
เครื่องมันก็ เครื่องมันก็ต้องอันนี้ออกเบิดนั่นแหละเอาขึ้นนี่ขึ้น
065 237
มีหมองตั้งสอบพอดีเลยครับ
คิดเองเหรอครับเนี่ย
2687
แนวตั้งกระสอบนั่นดอก
เฮ็ดเอง ใช้เอง
คิดเองวางแผนเองเนี่ย
ทำเองวางแผนเอง
บ่มีคนมาจับกระสอบให้
ว่า หาผู้ไฟบ่มีต้องจ้างนี้เนี่ย ทำมอง
บ่ได้เถียงกันยากเลยแต่จับดีจับบ่ดี
เออ เขาก็หากระสอบมาเก็บเบิ่งสูงคนในนั้นเลย หาคนมาพวกจับมืออีกเจ็บอีก
แล้วตั้งใจเนาะย้ายเราก็จม
ต้องจ้างกันนั่นมาต้องกัน
กอกไผกอกมันบ่นี่ยามย้ายมานี่คือจับกระสอบ กอกไผกอกมันมา
ไป4 บาท 50
มันสิได้หยังกันเนี่ย
เออ
เฮาสิได้หยัง
เอาเขากินข้าวเลยเหรอไป4 บาท 50
ขาย25 บาทนึงอะ
ย่างเกี่ยวของไปละ5 บาทพุ่นนะ
มันถึงยามนั้นคนได้หลาย
เนี่ย เพราะไอ้หยอกอยู่เลยมันก็เราไปเนี่ย
เตรียมเอาไว้ให้ลูกค้าแล้วนะครับ200เช้านี้ พังซะแล้ว ขอย้ำนะครับว่ารอบนี้หมดแล้วครับ ขี้ไก่ครับ ลูกค้าจองไว้หมดแล้วครับ วันนี้ก็จะมี 200 ลูกค้าจะมารับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะครับ พยายามถ่ายคลิปงานต่างๆ ที่ผมทำให้ดูนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ